สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพัตตุกับแตงโมเช่นเคยนะครับพระรู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามทีมชาติไทยครับในโปรแกรมสำคัญนะครับในการลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์หรือว่าชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจะมี2เกมพ่อฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าเป็นนัดที่น่าจับตามองสุดๆนะขณะนี้จริงๆครับ
ก็เจอไชนีสไทเปนะฮะจริงๆก็ต้องจับตามองจริงๆแล้วทีมนะครับพูดถึงทีมจริงๆผมว่า ผมยังดูว่าเราดีกว่านะแต่ที่จับตามองเพราะว่าเราพลาดไม่ได้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะฮะทั้งเหย้าและเยือนเพราะว่าเราต้องชนะเพื่อจะไปนัดสุดท้ายไปตัดกับเติร์กเท่านั้นเองแล้วยังมีเจอศรีลังกาไปเยือนเขาอีกนะ
ครับ ครับ
ครับ
ใช่ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายนะก็ต้องบอกตามนั้นประมาทกันไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างนี้ครับมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามว่ามันเป็นยังไงก็ตามสไตล์ของเรานะครับแต่ว่าอิชิอิมีให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะพ่อฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ เป็นไงครับ
คือต้องบอกว่าหลายๆสื่อหลายๆสำนักก็ตีข่าวนี้อยู่แล้วนะครับว่าการเลือกตัวผู้เล่นทีมชาติไทยมันเลือกยากขึ้นเพราะว่าการที่นักเตะต่างชาติมันลงสนามเยอะแต่เอาจริงประเด็นนี้มันมีมาหลายปีมากแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่เราไม่สามารถวิจารณ์ได้เพราะเราวิจารณ์ไปหมดแล้ว
ครับ
นะการคัดเลือกตัวก็เคารพในสิ่งที่อิชิอิเขาทำตอนนี้เรามาพูดถึงการวิเคราะห์ แล้วก็มาแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็มาดูว่าในแต่ละเกมนั้น ในเมื่อคัดเลือกตัวแบบนี้แล้วเขาจะใช้อะไร แต่การวิจารณ์เราวิจารณ์ไปหมดแล้วมันหมดหน้าที่การวิจารณ์แล้วตอนนี้การเป็นวิเคราะห์แล้วก็ให้กำลังใจเท่านั้นเองว่าให้ผ่านรอบนี้ไปให้ได้
ครับ ครับแต่มันก็มีกระแสมาว่าสุดท้ายแล้วชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องเชียร์ให้ชนะเพราะมันส่งผล
คือยังไงก็ทีมชาติไทยของเรา
ครับ
นะครับยังไงก็เป็นคนไทยก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้ว
ครับ
การวิเคราะห์วิจารณ์ก็เป็นเรื่องหน้าที่ในส่วนของ คนคนนั้นหรือว่าในส่วนของบุคคลคนนั้นในการที่จะวิเคราะห์วิจารณ์เท่านั้นเองนะครับแต่พอวิจารณ์ไปแล้วต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์คือไม่ใช่มีหน้าที่วิจารณ์อย่างเดียว
ครับ อืม อืม
วิจารณ์ก็ต้องมีวิเคราะห์ด้วย
อืม
ว่าถ้าในสถานการณ์23 คนนี้มาแล้วเนี่ยเขาจะใช้อะไรแบบไหนอย่างไร
อืม
นะไม่ใช่ติอย่างเดียวมันคงไม่ถูก
ครับ
นะฮะเราต้อง เขาเรียกว่าแก้ไขให้ด้วยแล้วบอกวิธีการด้วยนะฮะอันนั้นเป็นช่องทางที่ทำที่ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับรายชื่อที่ออกมานะครับของทีมชาติไทยมาวิเคราะห์กันครับเริ่มจากผู้รักษาประตูครับมา3คนครับพ่อฮะซึ่งเป็น3คนที่เราดูมาอย่างใกล้ชิดมาก
คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เห็นกันก็เหมาะสมทั้ง3เลยอ่ะ
ๆครับ
ปฏิวัตินี่ก็เซฟสุดๆคือตอนนี้ปฏิวัติกับสลานนท์ไม่รู้ใครเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ
โอ้โหมันเซฟจริงๆครับ
ทั้งคู่เซฟทั้งคู่ เล่นดีด้วยกันทั้งคู่ปฏิวัติก็เซฟให้กับBU ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับสลานนท์ก็เซฟกับ BG
ครับ
แล้ว clean sheet มาโดยไอ้สลานนท์นี่เขาทีมชาติเขาไม่เสียประตูนะ
ครับ
4-5 นัดแล้วมั้งเขาลงไม่เสียประตูเลย
คือยิ่งลงยิ่งสงสัยนะพ่อ
แบบมันทีนี้เราก็จะมาตัดสินว่าโค้ชประตูเขาจะเลือกใครลงระหว่าง2คนนี้
ครับ
ถ้าพูดถึงสถิติทั้งหมดเนี่ย สลานนท์ดูดีกว่าเพราะไม่เสียประตูแต่ถ้าในความเชื่อมั่นต่อทีมเนี่ยปฏิวัติจะดูดีเพราะมีความเชื่อมั่นต่อโค้ชมากกว่าส่วนกำพลมือ3ใครก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็สามารถที่จะดึงเข้ามาได้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ครับแต่เอาจริงกำพลนี่ถ้าฟอร์มในสโมสรดีสุดนะว่า
ครับ
ครับแต่ว่ามันก็เป็นสถิติ
มันเกี่ยวกับทีมชาติฮะสโมสรก็ฟอร์มดีก็ถือว่าโอเคแต่ทีมชาติความเชื่อมั่นผมว่า3คนนี้นะครับปฏิวัติสลานนท์แข่งกันมากกว่านะครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้ถ้ามองแบบนี้แฟนบอลไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องผู้รักษาประตูมันดีหมด
ใช่ใช่นะฮะแล้วก็เหลือ2คนนะกำพลคงไม่ได้ลงหรอก
ครับ ครับ
ปฏิวัติกับสลานนท์เท่านั้นนะณเวลานี้แต่ว่าโอเคไหม3ประตู3คนโอเคฮะ
ครับอ่ะมากองหลังนะครับคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาซาทาเดอิชินะครับเลือกมาเป็นคู่แบบครบลงเป๊ะเลย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะเพราะการจับเป็นคู่เนี่ยหลักของการคัดตัวอยู่แล้ว
ครับ อืม
ซึ่งไอจีเขาก็ทำคราวนี้คือเขาก็ทำถูกอยู่แล้วนะครับในการจับเป็นคู่เราจะใครลงแต่จริงๆแล้วคู่ขวาเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยซ้ายมันจะเหลือจะเป็น3แล้วขวามันจะเป็น1 จริงๆแล้ว
อืม ครับ
มิเคลสันเนี่ยต้องไปโยกไปซ้ายเขาสามารถคือเขาอาจต้องการดึงศักยภาพของมิเคลสันมาซ้ายจริงสุพนันท์อยู่ขวาคนเดียว
อืม ครับ
ฉะนั้นการเรียกศศลักษณ์มาก็แบ็กซ้ายธรรมชาติ
ครับ
นะฮะอภิสิทธิ์โสรดาก็ต้องยอมรับว่าก็ใช้ได้อะ
ครับ
นะฮะใช้ได้ในระดับที่เขาเรียกว่าในระดับลีกก็ถือว่าตอนนี้ก็ดีนะฮะแต่จะดีพอในทีมชาติหรือเปล่าอันเนี้ยเขาทางอิชิอิคงรู้ว่าจะต้องใช้คู่มือแบบไหนนะครับ
ครับแต่ถ้าดูตามการลงสนามแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลประกอบให้แฟนบอลได้ทราบกันนะครับข้อมูลการลงสนามเนี่ยอภิสิทธิ์เนี่ยลงเหมือนกับว่าจะเยอะกว่าทางด้านของศศลักษณ์ไหประโคนแต่ศศลักษณ์ไหประโคนเนี่ยเวลาลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าลงมาทดแทนถึงแม้ว่าอาจจะลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยแต่ minute มันอาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยพ่อฮะ
ก็อย่างที่อิชิก็บอกนะฮะตัวเลือกมันน้อยนะฮะแต่ก็เชื่อในศักยภาพนะซึ่งเขาคงเห็นแล้วแหละ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะว่าสัตลักษณ์กับอภิสิทธิ์เล่นได้นะครับ
ครับแต่อย่างที่พ่อบอกเหมือนกันนะครับนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยเรารู้ฟอร์มของเขาดีเรารู้ศักยภาพของเขาดีแต่ก็ไปเช็คดูไงพ่อไปอยู่ที่นู่นมันลงเยอะไหมก็ยังไม่เยอะนะพ่อฮะแต่ว่าทีมเป็นรองจ่าฝูงบุนเดสลีกา2ก็ถือว่าโหดมาก
อืมครับ ก็ แต่สำหรับทีมชาติไทยผลงานเขาดีนะครับ
ครับนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกกันว่าอ่ะมาทีมชาติยังไงก็เป็น number one อยู่แล้วนะครับสำหรับนิโคลัสมิเคลสัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุพนันบุรีรัตน์ก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วก็
แบ็คขวายืนยึดเลย
ยึดแล้ว
ตอนนี้พอ23 ตัวเนี่ยผมเห็นตัว 11 ผู้เล่นลำไหลแล้ว
ครับมันจะชัดมาก
เราจะจัดได้ง่ายขึ้นนะเอาง่ายๆแล้วรู้ทางอิชิอิมากขึ้นนะครับ
ครับแต่เซนเตอร์แบ็กตรงนี้ผมว่ามันก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันแต่เขาก็พยายามเรียกในมุมที่น่าจะดีที่สุดนะพ่อ
โชคดีได้โจนาธานมานะ
ครับ
คือถ้าไม่มีโจนาธานเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะพอมีโจนาธานมานะครับมันทำให้เติมเต็มในแนวรับได้
ครับ
ส่วนโจนาธานไปจับคู่ใครเนี่ยมันอยู่นะวันนั้นๆที่เขาจะเลือก นะครับอย่างมีใครบ้างอ่ะณัฐพงษ์ไหนลองไล่มาด้วย
อ่ะ ครับมีณัฐพงษ์สาริยา
ครับ
นะครับสุพันธ์ทองสง
ครับ
นะครับสลิงคานแล้วก็โจนาธาน
สลิงคานก็สุโขทัยก็ ยืนมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
เราก็เคยอิชิเคยเรียกใช้งานอยู่แล้วณัฐพงศ์ก็เพิ่งเรียกมาใช้งาน
อืม
นะสุพรรณนี่ก็เป็นความเชื่อใจซึ่งพอมาเล่นทีมชาติก็ดูดีนะ
ครับ
สุพรรณก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรเขาคงมีคู่มือการใช้สำหรับ4คนนี้
อืม ครับ
นะแต่1คนต้องลงแน่คือโจนาธานจะจับคู่กับใครเท่านั้นเองนะครับ
นะฮะก็อยู่ที่เกมว่าเกม1เกม2จะเปลี่ยนไหมเพราะว่าอิชิอิก็มักจะเปลี่ยนยังไม่เคยเห็นไม่เปลี่ยน
ใช่ครับแต่โจนาธานน่าจะยืนนะฮะแล้วก็มาจับมาคนอื่นอาจจะเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนเนี่ยนะ1-2เนี่ยนะเปลี่ยนแต่โจนาธานน่าจะยืนเป็นหลัก
ครับ และแนวรับเนี่ยทั้งหมด8คนพ่อดูแล้วเป็นไงครับพอใจไหมฮะ
ในคราวนี้นะครับ ก็เป็นเราวิเคราะห์นะครับวิจารณ์ไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับไม่มีนะเราคงไม่มีหน้าที่จะไปพอใจหรือไม่พอใจแต่ก็ดูแล้วว่าเขาเลือกตัวมาแบบนี้เขาคงรู้ว่าจะใช้อะไรแบบไหนอย่างไรเขาคงไปดูแล้วไปเห็นมาเขาก็ส่งทีมสตาฟไปนะครับฉะนั้นเราก็มาดูว่าในเรื่องการสถานการณ์ในการเลือกตัวแบบนี้เขาจะจัดแบบไหนนะครับ
อืม อืมอืม อืม ครับนะครับอ่ะไปต่อนะครับต้องบอกว่าอันนี้เซตใหญ่แบบเบิ่มๆเลยนะครับทีมชาติไทยนะครับของเรากลางสนามเนี่ยหรือว่ามิดฟิลด์เนี่ยนะครับรวมทั้งแพ็คมาเลยเนี่ย9คนครับพ่อรวมซ้ายขวารวมตรงกลางในจัดเต็มเลย
ใช่ครับก็ถือว่าคัดเลือกภายใต้ ข้อมูลที่เขามีอยู่นะครับก็ถือว่าอิชิเขามีคู่มือการใช้เขาเห็นมาแล้วตอนนี้พอผมจะรู้แล้วว่าเขาจะเล่นแบบไหนนะครับ
อืม อืม
มีทั้งวีระเทพตัวรับพิธิวัฒน์ธิติพันธ์ถือว่า3คนนี้โอเคนะ
ครับ
วีระเทพกลับมาหลังจากที่หายการบาดเจ็บกลับมาก็เหมาะสมที่จะเรียกกลับมา
อืม อืม
พิธิวัฒน์ก็เล่นกับบุรีรัมย์ถึงแม้ลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ก็ยกระดับการเล่นขึ้นมามีความมั่นใจสูง ธิติพันธ์ไม่ต้องถามนะฮะเป็นยืนหนึ่งในส่วนของ
อืม
BU อยู่แล้วนะฮะเรียกมาก็เล่นทีมชาติมาโดยตลอดวิธี box to box ก็ถือว่าโอเคนะครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์คือพีรดลไม่เรียกมาเท่านั้นเอง
ครับ คือพีรดลอาจจะมีอาการบาดเจ็บ
อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพีรดลต้องถูกเรียกเพราะว่าถ้าพูดถึงฝีมือณเวลานี้พีรดลโชว์ฟอร์มดีกับการท่าเรือ
ครับ ครับ ครับแต่มีอาการเจ็บเหมือนแฮมสตริง
นะครับ อาจจะไม่เรียกเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
นะครับ ครับ ฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการจับคนอื่นๆเนี่ยมาแทนดูแล้วก็น่าจะพอไปกันได้ถูกไหมพ่อฮะ
นะครับ ไม่ใช่พอไปได้ดีเลย
ดีเลย
<laughs> ดีแต่วีระเทพโอเคธิติพันธ์เงี้ยพิธิวัฒน์อันนี้ผมถือว่าดีฮะดีครับ
ฮะ ครับก็ไม่ได้ขาดอะไรพอพีรดลไม่อยู่ตรงนี้
ไม่ได้ขาดนะฮะ
ครับ
ไม่มีขาดอะไรทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้ดีหมดนะวีระเทพพิธิวัฒน์ธิติพันธ์นี่ถือว่าโอเคฮะ
ครับ
นะมีฟีตัวรับถือว่าโอเคเล่นคู่ก็ได้เล่นเดี่ยวก็ได้นะคนนี้
ครับขณะตรงแนวรุกเนี่ยถ้าจะพูดถึงเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยชนาทิพย์วรชิตเสกสรรเบนจามินเจมส์นะครับรวมถึงซ้ายก็สุภโชคและขวาก็ทางด้านของเจริญศักดิ์
นะครับ ในนี้มีเซอร์ไพรส์แค่คนเดียวคือเจริญศักดิ์เพราะต้องยอมว่าเซอร์ไพรส์ก็คือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีกับสโมสร BG หลังจากกลับมาจากเซโซโอซาก้าก็ฟอร์มไม่ดีนะครับแล้วก็มาเล่น BG ก็ต้องยอมรับว่าไม่ดียิงนกตกปลาลูกเดียวยิงไม่ค่อยได้เลย
อืม
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับผมนะฮะแต่ก็เคารพในการตัดสินใจของอิชิอิเพราะอิชิอิเนี่ยเขาคงจะมีความเชื่อมั่นแล้วก็รู้ว่าจะใช้เจริญศักดิ์แบบไหนเพราะว่าเขาก็เคยคุมเจริญศักดิ์มาเขารู้ว่าวิธีการของเจริญศักดิ์แบบไหนอย่างไรนะฮะอันนี้ก็เคารพในการตัดสินใจของโค้ชแต่ที่เหลือมาเนี่ยก็ถูกต้องเขาเรียกตามหน้าเสือถือว่าดีมากนะครับอย่างสุประโชคเนี้ยนะครับไปญี่ปุ่นเนี่ยยังไงก็ต้องเรียกมาอยู่แล้วนะครับชนาธิปไม่ต้องสามพี่เจนี่ตอนนี้นี่
อืม ครับ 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 ท็อปฟอร์ม
ขึ้นห้างเลยนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าพี่เจเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยจริงๆนะครับวรชิตถึงแม้จะลงบ้างกับไม่บ้างลงบ้างไม่บ้างกับการท่าเรือนะครับแต่เขายังมีความเชื่อใจเวลาเล่นทีมชาตินี่อิชิอิก็ยังเชื่อใจในลูก killer pass ลูกสมอง
อืม
เสกสรรนี่คัดตามฝีมือเพราะว่าเดือนกันยาเล่นดีมาก
ครับ
นะครับก็เล่นดีทั้งเดือนเลย
โอ้โหกลับมาชุดใหญ่เลยทีนี้
ไม่ว่าจะเป็น23 ปีหรือว่าสโมสรก็เล่นดี
ครับ
ก็เหมาะสมที่จะเรียกมานะ
ดีต่อเนื่องจริงๆครับ
เบนจามินนี่เสมอต้นเสมอปลายเป็นตัวแบกของอุทัยแล้วเป็นเล่นทีมชาติก็ทำผลงานได้ดีก็ถูกต้องนะครับอิชิอิเรียกมาก็ถือว่าโอเค
ครับอันนี้เรียกตามที่เห็นเป๊ะเลย
นะครับ อันนี้ถูกต้องทั้งหมดก็มีเจริญศักดิ์เท่านั้นที่มีเครื่องหมายคำถามแต่เราผมก็เคารพนะฮะเคารพในว่าเขาคงมีคู่มือในการที่จะใช้เจริญศักดิ์ในการที่จะเล่นนะฮะเพราะเขารู้อยู่ใกล้มากกว่าอย่างนี้เขาคงมีวิธีการแล้วแหละนะครับเพราะไอ้วิจารณ์เราวิจารณ์ไปแล้วตอนนี้เขาคงมาดูว่าเจริญศักดิ์แต่ผมก็คงจะรู้ว่า
อืม อืม
ผมว่าเขามีคู่มือในการที่จะใช้เจริญศักดิ์ครึ่งหลังแบบไหนอย่างไรนะแต่ครึ่งแรกเนี่ยผมว่าไม่น่านะไม่น่านะครับ
นะครับและก็มีข้างหน้าครับปรเมศวร์ อาจวิไลสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย
ก็เรียกเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ศูนย์หน้าเมืองไทยในระดับตรงนี้เนี่ยมันมองตัวไม่ออกจริง
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ได้เรียกพี่มุ้ยมาตรงนี้มันก็ต้องเป็นสุประชัยก็ถูกต้องแล้ว
อืม
ปรเมศไปอยู่ต่างประเทศถึงแม้ว่าไปอยู่มันจะถูกดองทั้งที่เขาน่าจะได้ลงนะผมเสียดายที่เป่งเลย นะไปอยู่พอไปอยู่ญี่ปุ่นมันน่าจะได้ลงไปเหลาอาวุธให้มันเข้มข้นขึ้นก่อนไปเนี่ยเล่นกับเมืองทองดีมาก
อืม ครับ
เนี่ยตอนนี้มันก็จะมีขาดความมั่นใจในการลงสนามแต่ถามว่ามาเล่นทีมชาติไหมก็โอเคแต่คราวที่แล้วมาเล่นทีมชาติมันเสียดายหน่อยเพราะเขาจับมาเล่นมิดฟิลด์จริงๆเขาเล่นศูนย์หน้าตัวเป้า
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกคนธีรศักดิ์ก็อยู่ซ้ายอยู่ขวาคราวที่แล้วก็เสียดายมาเล่นแบ็คขวาซะ
ครับ
นะฮะแต่คราวนี้น่าจะกลับไปตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วนะครับเขาคงจะอิชิคงจะมีคู่มือเขาก็เคารพในการตัดสินใจนะครับ
<laughs> ครับก็นั่นแหละฮะถือว่าเป็นรายชื่อที่ถูกประกาศออกมานะครับคือถ้าดูในศึกไทยลีกในบ้านเราแล้วนี่ยังอาจจะพอมีตกหล่นอะไรไหมพ่อที่แบบเฮ้ยคนนี้ฟอร์มดีอะไรเงี้ย
คือตกหล่นวิจารณ์ไปแล้วไง
ครับก็
ตกหล่นนะตกหล่นเยอะแต่เราไม่วิจารณ์แล้วเพราะเราวิจารณ์ไปแล้วแต่นี่เราไปวิเคราะห์ว่าสถานการณ์เขาเรียก23คนเนี่ยอ๋อมันด้วยเหตุผลของอิชิเขามีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ว่าถ้าเขาเรียก23คนแบบนี้มา11ตัวแรกจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
ตกหล่นเยอะ ครับ นะครับอ่ะนี่ก็23คนนะครับภายใต้ความกดดันที่ต้องบอกว่าโอ้โห มาดามก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะว่าผลการแข่งขัน2นัดนี้สำคัญสุดๆซึ่งจะมีผลกระทบต่อเนื่องแน่นอนถ้าดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือไชนีสไทเปทีมห่างกับเราเยอะไม่ผมไม่กังวลใช่ไม่กังวลทั้งสองนัดเลยไปกังวลนัดตัดกินมันก็เติร์มากกว่า
ไม่กังวล
เท่านั้นเองแต่นัดไชนีสไทเปนี่ผมไม่ได้กังวลอะไรมาก
แค่มันมีความกดดันนิดหน่อย
ใช่ธรรมดาก็อาจจะกดดันเพราะว่ามันแพ้ไม่ได้ทั้งสองนัดนะครับ
นะครับอ่ะทุกท่านแหละครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าทีมชาติไทยทั้ง2นัดนี้กับรายชื่อที่มันออกมาเนี่ยทุกท่านคิดเห็นอย่างไร
ครับ
นะครับฝากติดตามมาด้วยครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ